เจ้าเงิน เดี๋ยวพาน้องไปฉีดวัคซีนก่อนนะลูกนะวันนี้ นะ เดี๋ยวพาน้องไปฉีดวัคซีนก่อน พาอู้ฟู่กับเฟื่องฟูไปฉีดวัคซีนก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวเข้าอำเภอแป๊บหนึ่งนะลูกไปฉีดที่คลินิกเนาะ เนาะ พาน้องไปฉีดวัคซีน หนูอยู่ตัวเดียวนะลูกนะ คนเก่ง นะ เดี๋ยวจะรีบกลับมานะครับ อยู่บ้านนะลูกนะ เดี๋ยวแม่พาน้องไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมาครับ ไป เดี๋ยววันนี้จะพาอู้ฟู่กับเฟื่องฟูไปฉีดวัคซีนค่ะทุกคน เพื่อที่จะทำหมันในอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นี้แหละค่ะ ทำแต่ตัวเมียค่ะทุกคน เดี๋ยวรอรถโดยสารค่ะ รถแดงอ่ะ ใครไม่เคยเห็นรถแดง เดี๋ยววันนี้จะพานั่งรถสองแถวแดงบ้านนอกค่ะทุกคน เพราะว่าต้องเข้าไปฉีดในตัวอำเภอ เราไม่มีรถเองเนาะ ก็นั่งรถสองแถวนี้แหละ โอเค รถมาแล้ว เดี๋ยวไปรอรถกัน รถมาแล้วค่ะ ไป ขึ้นสองแถวกัน มาแล้ว โอเค อึ๊บ ไป ไปทุกคน ดู นี่คือต่างจังหวัดค่ะ พาเด็กๆไปฉีดวัคซีนค่ะ ในรถนี่ยังไม่มีผู้โดยสารค่ะ มีแค่ตัวเองกับ ปูฟูกับเฟื่องฟู ใจเย็นลูก นี้บรรยากาศต่างจังหวัดค่ะทุกคน ตอนนี้ประมาณ 8 โมง 8 โมง 10 นาทีค่ะ ออกมาจากตัวบ้านแล้วค่ะ อันนี้ออกมาถึงถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ถึงค่ะ โอเค เดี๋ยวถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคน เข้ามาในเขตอำเภอแล้ว ใจเย็น สรุปแล้วได้ผู้โดยสาร3คนค่ะ น่าสงสารโซเฟอร์ โอเค ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงคลินิกแล้ว ไปไป โอเค ไปหาหมอก่อน
เอาคือว่าเปิดร้านล่ะ
อึบ อึบ โอเค ไป ไป ฉีดวัคซีนลูก
กระทรง
อึบ อันนี้ต้องชั่งน้ำหนักไหม
โอ้ยแม่ไปขายตลาดแรงเวลาช่วง5 โมง6 โมงมันก็กำลังยาก
ฟูกับเฟื่องฟู ไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอก่อน
ฉีดวัคซีน
โอเค โอเค
ตอนบ่าย 2แล้วแม่เนาะ บ่าย 2อะล่ะแม่สิ
ฉีดเรียบร้อยแล้ว
ว่ากะสัน
คุณหมอฉีดยาเรียบร้อยแล้ว
แม่ไปตลาดแล้วสิไปฝากแล้ว
กลับบ้านได้ โอเค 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 ไปไปไป คุณหมอมาแล้วจ้ะ อันนี้ฉีดยาเรียบร้อยแล้วสิกลับแล้ว <laughs> จ้ะ ไปเรียบร้อยแล้ว ฉีดวัคซีนแล้วกลับบ้านได้ มาแล้วถึงบ้านแล้ว เฟื่องฟู อู้ฟู่ ถึงบ้านแล้วลูก โอเค ถึงบ้านแล้วครับ จ๊ะเอ มา โดดมา อ่ะ ไป โดดขึ้นข้างบนหน่อย โดดขึ้นข้างบน โอเค <laughs> ไป อู้ฟู่ ไป อื้อ เก่งมากลูก ฉีดยาแล้ว ฉีดวัคซีนแล้ว เดี๋ยวรอทำหมัน โอเค